ทุกคนวันนี้พบกับอาเธอร์เอ้ย Nanna The Banana แล้ววันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบแบบสามคน
หนึ่ง
อันนี้ตากล้องมั้ย
และ
ตากล้อง
คะแนน
ตากล้องผิวเหี่ยว
นั่น
งั้นเดี๋ยวพี่จะเป็นคนนับแล้วก็ถ้านับเสร็จแล้วก็จะเป่านกหวีดครั้งหนึ่งแล้วพอหาเจอหนึ่งคนก็จะเป่าเอ้ยไม่ใช่แต่พ่อต้องไปกับอาเธอร์โอเคงั้นเดี๋ยวเราซ่อนแค่ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวนับละ1 นาที ไปนับก่อนพ่อห้ามโอเคพ่อไปซ่อนกับน้องไป
ปิดแล้วนะ
ไม่ห้ามปิดพ่อห้ามปิดคลิปนะ
อ้าวมันนานเกินไปลูก
ห้ามไม่เกิน5 นาทีอ่ะอย่างนี้โอเคนับเวลาก่อนน่าจะนานนิดนึง เดี๋ยวเราถ่ายไปถ่ายไว้ <laughs> วิ่งมาแล้วเจ๊หลับตาแล้วเจ๊เอาหัวก้มลงแล้วไม่ต้องกลับมาแล้วก้มก้มทุกคนยังเห็นอยู่ใช่ไหมไปฝั่งนู้นแล้วโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราหลับตาโอเคน่าจะใกล้1 นาทีแล้วนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มาหลับที่ลูกของเธอที่เขาทำโอเคเราจะหาแล้วเราต้องเป่านกหวีดครั้งหนึ่งนะทุกคนสามเฮ้ยนี่ไงยังไม่นับเลยอ่ะโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะแกล้งๆไปอีกสักนาทีหนึ่งเนาะโอเครู้แหละน้องแอบไหน <laughs> แผนการเกิงเริ่มได้ <laughs> สามสองไปหาได้ เราต้องเนียนๆไปหาที่อื่นก่อนไปที่เดิมแอบเลยโอ้เม็ดฝนตกแล้ว เราจะไล่จากหลังไปข้างหน้านะทุกคน มาดูกันว่า จะได้ไหม เราจะเริ่มจากหลังตรงศาลก่อนนะ แล้วก็ไล่ไปข้างหน้า แถวแถวย่านนี้มันก็น่าเช็คนะ เพราะว่าข้างๆเนี้ยทุกคน มันจะชอบมีคนมาแอบ ซึ่งนั่นแหละ คือ อุ้ยลื่นไม่มีคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาแล้ว จริงๆคนนั้นนะทุกคนไอ้เสื้อฟ้าน่ะนะที่มันขำอยู่น่ะ แต่ว่าเราจะเนี่ยแล้วก็โอเคเดี๋ยวไปเตรียมกับพ่อก่อน บอกพ่อว่าพ่อเดี๋ยวไปแกล้งเขากันอะไรเงี้ยหักหลัง หักหลังหักหลังหักหลังเอ๊ะหักหลังหักหลังหักหลัง เชื่อว่าพ่อวิ่งไป จิ๊บ พ่อ หนูเห็นพ่อแล้ว แกล้งน้อง เดี๋ยวเราวิ่งไปหาน้องแบบปุ้มแล้วบอกเจอแล้วเพราะว่าหนูตอนนั้นหนูทำเป็นไม่เห็นน้อง
เขาวิ่งทางนี้นะ
เออ เราไปหาตรงนู้นกันพ่อ ถ่ายรูป
เราจะไปทางไหนกันดี
ฮะ
เราจะไปทางไหนกันดี
จริงๆอ่ะหนูหาน้องไปทางนี้แล้วเห็นแล้ว
โอเค
แต่หนูจะแกล้งน้อง
ถ้างั้นนานาไปตรงนี้แล้วพ่อไปอีกทางหนึ่ง
แล้วก็
ไปเจอน้อง
วิ่ง
วิ่งเลยโอเค
3 2ไป ให้น้อง ห้ามให้น้องได้ยินเสียงแม้แต่นิดเดียวนะทุกคน ค่อย ค่อยไปนะทุกคน อุ้ยฟ้าร้องแล้วฟ้าร้อง พ่อ 3 2 1ค่ะเอ้า หาย
หายไปไหนอะ
เอ้า หาย สวยแล้ว โอเคงั้นปิดคลิปเลย3 2
สนุกสนุกอะไรกันแบบนี้อีกก็
มันสนุกมากเลยเนาะ
โอเคงั้นกลับและ3 2 1